ชกมันได้ปะ
มันเจ็ดมันเจ็ดนะ
ระวังหลังเข้านะ
มันรวบมันรวบมันรวบ ไม่มี damage damage แก๊สอยู่
มีปะมีปะ
อะไรวะ
เดี๋ยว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  อ๋อผมก็มีมีมี รวบไปแล้วไม่ทัน
ไอ้ที่นี่โดนบาด ไม่มีเสื้อ
วิ่งออกขวา
ตายตายหนึ่ง
วิ่งเข้าไปวิ่งขวารัววิ่งขวารัววิ่งขวารัว
ไอพวกอาวาลงนะ
ไม่มันลงแก๊ส แล้วมีปาดปะเนี่ย
หกวิหกวิหกวิ
มันเฟกอันนี้มันเฟกอันนี้มันเฟกอันนี้มันเฟก เฮ้ยเดี๋ยวกูมาเอาฮิวอ่ะ
พร้อมปะพร้อมปะพร้อมปะ
ขอฮิวหน่อย
เอาจริงเอาจริงเอาจริง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
แล้วตัดไปแล้ว
เออต้องมีวะ
โอ้ เฮียเอ้ยกูเป็นหมี สัตว์
เฮ้ยมีตี้มาเติร์
อาวาเดินมานะระวัง
เฮ้ยระวังระวัง ระวังมันมอง
ไปไหนไปทางไหนจะไปทางไหนจะไปทางไหน
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ ไม่ไม่
นี่นี่กับมันเนี่ย
วิ่งกับมันวิ่งกับมันกระจายกระจายพี่กระจายไป
มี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 ตัดตัดตัด
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่มาผมหน่อยได้ไหมกูจะตายว่ะ
พี่อยู่ไกลดิผมเดินมาแล้วเนี่ย อันนี้จริงพี่
เฮ้ยวิ่งไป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 
พี่โอลิ
เฮ้ย โอซีเหรอมันใส่เจ็ดมันใส่เจ็ดไอ้โฮยมันใส่เจ็ดเลยโอซี
ไม่ใคร โอซีมันมันหรือเรา
เราเราโอซีก่อน
อะไรวะ
เฮ้ยมาแล้ว เอาอะไรเราได้ป่ะ
ไม่ได้
ตอนนี้ผมจะ
หมอหมอมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยตรงผมได้เนี่ยสาม สองหนึ่ง
วัดยิงเห็นตรงไล่
ตายแล้วพี่
ไปไปไป
น้องพี่เข้ามา ตัวน้องพี่
ไม่ออกไปก่อน
น้องมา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 กูไม่ ไม่สนกูวิ่ง กูต้องโอซีไหม
เฮ้ย
หรือไม่จำเป็น
มีปะ
แป๊บนึง
มีอะดิ
เดี๋ยวเปล่า
เฮ้ยเห็นเห็นเบรกปะ
ทางขวาพี่
เฮ้ยตรงตรงซ้ายได้
เฮ้ยระวัง สวย
ได้สามสองหนึ่งเฮ้ยของใครวะไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไอ้รวบวะ มาพี่
เอ่อ เปิดไม่
ต่อไป
เห็นแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งมันรีบมันรีบมันจะรีบมันรีบ
เลยอ่ะ
เฮ้ยมันตกนะ
เฮ้ยพี่มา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 เดี๋ยว
มันตกมันตกมันลงมันลงมันลงแล้วมันลงมันลง
เฮ้ยวิ่งกลับมาหน่อยวิ่งกลับมาหน่อยใจ
เฮ้ย
โอ้ยเฮียละ
ขึ้นมา
ไม่ไม่ไม่มันมันป่าไปแล้วไปแล้วมันป่าไปแล้วพี่พี่อย่า panic พี่
เอ้ยใจเย็นครับคุณเพชรยา
โอ้ยสวยว่ะ
จริง
เฮ้ยโยตรงผมได้ว่าสามสองหนึ่ง สวยครับ เวทีเวทเวท
เวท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 
ต้องโอซีแล้วเนี่ย
โอซีเลยโอซีเลยกูโอซีแล้วไปช่วยโอซีหน่อยช่วยโอซีหน่อยโอซี
คนเละคนเละคนเละช่วยคนเละหน่อย
โอ้เอ้ยไอ้เหี้ยต้องมาคุยว่ะเฮ้ยตกคุยไอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีปะ
มีสามได้สาม
ผมโดนนี่เอาเลยโอ้ยไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น็อตน็อต
น็อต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 
มาพี่ไม่มีไม่มี
พี่พี่ล้ม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยปล่อย
พี่โอรอดปะสองดี
มีป่ะมีป่ะ
มีแป๊บนึง
ขอยิ้วหน่อย
คุณน้องพี่
โยจะตายโยจะตาย
สามสองหนึ่ง
โอ้ยหนูโดนจี
ไปต่อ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 
ตายไวจังวะแม่งตายไวตลอดเลยทั้งวันเร็วเฮ้ยเหี้ยแรงมา
มันมองแล้วมันมองแล้วมันมอง
โอ้ยมันแล้ว
เออขอ
โอซีพี่
นี่หลบได้
พี่ข้ามโชว์
หลังได้หลังได้โยเห็นปะสาม
เอาดิเอาดิ
สองหนึ่ง
โอ้โหโคตรมันเลยที่อ่ะ
เอาอีกพี่เอาอีกเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยเอาอีกตัวนี้
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
ตัวนี้ตายเยอะตัวนี้ตาย
มอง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 
อีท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 นะพี่ผ่านชงผ่านโชกผ่านที่อะไรมาเลย
มันเทิร์นกลับนะมันเทิร์นกลับมันเทิร์นกลับ
มันเดินกลับเหรอ
มันเทิร์นกลับมันเทิร์นกลับมันเทิร์นกลับ
ถ้ามันกลับไล่ไล่ไล่กลับไล่
คุณเบนซ์รู้เมื่อไหร่ไหมเฮ้ยระวังเผื่อเผื่อมองเผื่อมองเผื่อมอง
ผมดูอยู่ผมดูอยู่ผม
กระจายแล้วกระจายแล้วพี่กูมืออยู่รีซิตแล้วนี่คือที่อะไรเนี่ยเอ๊ะหรือว่าผมสามารถทำที่อะไรได้อย่างกูจะลักพาตัวเฮ้ย
ไอ้มันโดนเกตเหรอหรืออะไร
ไม่เรา
ไม่มันเกตเรามันเกตที่
มันฉีดนี้คำเฮียอะไรรูปเปล่าขึ้นด้วย
หลัง
ยิงกูมีกูมี
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบตายไอ้สัตว์
นี่
ออกมาหน่อย
ออกมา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 
โอ้โหเล่มเฮียอย่า
เฮ้ยกูเล่นช่วยเราอ้าว
ช่วยเราหรือช่วยมัน
ช่วยช่วยช่วย
เอาเฮ้ยพี่กระจาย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 
เฮ้ยช่วย
ไอ้นี่คือใคร
ไอ้ค่ายเฮียมอนนี่ดิ
เดี๋ยวก่อนผมอยู่แบบผมผมปลอดภัย
พอมันจะหนี
เดินพี่เดินไปหน่อยเดินไปหน่อย
เออกูมันหนีว่ะไอ้เฮียมันห่างมันทิ้งห่างจังวะ
กูรอให้
ล่อล่อยาอยาอยา
ไปแล้ว
สวย
ไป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 
ไหนเดียว
มีมีมี
สามสองหนึ่งโอ้โห
ไม่ตายดิ
ไหนฆ่ามอนนี่
เวทีเวทีมาเวทีมาตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาเด็ดแทงมันเด็ดแทงมันเด็ดแทงมัน
ตามหน่อยตามหน่อย
ระวังนะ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 
มันมองแล้วมันมองแล้วมองแล้วมองแล้วมันมองแล้วที่ตรงเนี้ยมันแพ้ไอ้ตรงไอ้ตรงเบบี้เบนเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อันนี้มันเนินเหรอไอ้นี่มันเนิน
เฮ้ยดีดีดีเก็บ
มาลุกมาลุกมาลุก
หยุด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 
มันเฮลเกียร์สองตัวไอ้เหี้ยเกือบ
มันจับใครไปวะ
หลังง่ายสาม
อ๋อมันจับไอ้นู่นตายไอ้พาที่เดินตามเรา
โอ้โหโดนตันไอ้เหี้ย
มันหนีแล้ว
มันหนีแล้วพี่แค่หน่อยแค่หน่อยแค่หน่อยแค่ได้ตามหน่อย
มามาผมรู้ผมรู้ผมรู้
จับไป
กระโดดรีซิตเลย ต้องนอนว่ะต้องนอนว่ะไอ้เหี้ยไม่นอนไม่ได้แล้ว
พี่โคลี่อยู่ไกล
มันกลัวมันกลัวมันกลัว แต่ว่าผมว่าเราจบที่ที่นี่ว่ะโยม
เฮ้ยทีพี่เมย์มันมาเติมข้างหลังนี่
แต่จะจะมีก็มีได้
เอาเพื่อนเก็บไปสองหนึ่ง
สวย
เฮ้ยพี่พี่พี่เอาอยู่กลางใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ขึ้นนอนอีทไหมขึ้นนอนอีทไหม
ใช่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 
ไม่เกตไม่เกตระวังระวัง
อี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 
เฮ้ยมาแล้ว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 โอ้โหพี่ไอ้พี่
สามโยยปะ
ไปไปกระตูไอ้เหี้ย
แถบซ้ายเนี่ยตรงผมสามสองหนึ่ง
ไปแล้ว
อายุสามไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ไปแล้วไอ้สัตว์ใครอยู่ก็อยู่ไอ้ปูไอ้เจี๊ยบมาตามกูอีกไอ้เหี้ย
อะไรเกิดที่นี้ว่าแล้วไอ้สัตว์ต้องเกิดเหตุการณ์นี้
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ถ้าพี่โคลีรอดนะหนูร้องไห้
เฮ้ยอยู่
โชคดี
วิ่งมา
สู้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 
ผมออกไปไหนได้บ้าง
ทำอะไรทำอะไร
ไอ้กูว่าแล้วไม่น่าเลย
ไม่น่าเลยไอ้เหี้ย
ขึ้นมาเลยไม่ได้ไอ้สัตว์นะ
จริง
หรือว่าเราควรขึ้นมาปล่อยมันโอเคเหรอเอ้ย
แต่ว่ากู
ไม่สามสองหนึ่งเกิดครับ
ซีทีวีอยู่
เก่งเกอร์เก่งเกอร์
อยู่ซ้ายล่างขึ้นบนขึ้นบนเราขึ้นบนไอ้สัตว์
กำลังไปพี่เฮ้ยมันลงตู้แล้วนี่
พี่ลง
แคปพี่โอ้ยปะซ้าย
ไม่เกตแล้วนะไม่เกตแล้วนะ วันช็อตไอ้เหี้ยวันช็อต
บนนะข้างบนนะ
วันช็อตวันช็อตหลังวันช็อตหลังเราวันช็อตหลังเราวันช็อตหลังเราระวัง
เฮ้ยพี่กลับมากลับมากลับมาเดี๋ยวต้องลงไหนไอ้ทีนี้ก่อน
ไปไป
ลุมเหรอ
ไอ้ไอ้ที่ข้างบนก่อนต้องเอาข้างบนก่อนวะ
ได้ได้ได้ไอ้ได้สามสองหนึ่ง
เออไอ้สัตว์เบสซิ่งหายโอเคกลับมากลับมามองเวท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 น็อตเวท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 พี่มีรองเท้ากรองเท้ามาเลยมีรองเท้ากรองเท้ามาเลย
ไอ้เหี้ยคือแม่มึงเหรอ
กูต้องโกสี่ไงเอ้ยว่าขึ้น ไม่รู้อ่ะ
ใหญ่เลยดิอ๋อนี่ไม่
เออ
ตู้
ท้าจูนะท้าจูนะสเปนนะท้าจูนะ
เฮ้ยล้อมนี่หมด
เฮ้ยหลังได้ใหญ่ๆเลยสามสองหนึ่งสวยครับ
ว่าตายไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้นี่มัน
ตาย
เออหมอเออหมอไอ้สัตว์เออหมอ
เฮ้ย
เฮ้ยระวังมันยังมันยังไม่อยู่มันยังไม่อยู่มันมองมันมองมันมอง
ผมไม่มีแล้ว มีแล้วมีแล้ว
โอเค
พี่มีปะลงคุณได้
มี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 
สามเฮ้ยมันหนีแล้วว่ะ